สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นของเฮานะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือ เป็นเสาร์วันหยุดนะครับ มา เบิ่ง ขั้นตอนการปลูกหญ้าไนนะครับปลูกหญ้าไนปลูกระบบตมเนาะครับ แปลงนี้ก็ประมาณไร่หนึ่งนะครับตีไป ขาดไร่อยู่นิดหน่อยบ่เกินไร่นะครับในแปลงนี้ โดยทีมงานของอ่า เจ้าของงานเนาะครับเจ้าของงานคือคุณหมอสุพนัทนะครับหมอนัทนะครับบ้านหลักด่านนะครับตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะครับ เป็นเสาร์วันอาทิตย์ หญ้ามีพร้อมตัดแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยรอบนี้รอบใหม่นะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจหญ้าก็ติดต่อมาได้นะครับมีพร้อมจำหน่ายนะครับ กิโลละห้าบาทรับเองหน้าสวนนะครับ พร้อมจำหน่าย อันนี้คือ เจ้าของนาเพิ่น จ้างทีมงานหมอนัดมาตีดินให้พร้อมเนาะครับเพราะว่าหมอนัดเรามีทั้งรถ ไถนาทั้งรถเกี่ยวเขานะครับเราครบวงจรนะครับเป็นทั้งคุณหมอรักษางัวนะครับรักษาสัตว์นะครับ มีครบวงจรนะครับเดี๋ยว ทีมงานเพิ่นปั้นเรียบร้อยแล้วก็สิ ไปตัดหญ้ามาลงนะครับตัดหญ้าตัดหญ้าให้เพิ่นเนาะครับเดี๋ยวเพิ่นไปขนมาเองแล้วก็มาโรยเองนะครับเดี๋ยวเขาสิ อ่าพาเบิ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ข้อดีของการอ่าเฮ็ด น้ำต้มก็คืออ่า ติดง่ายนะครับติดเร็วแล้วก็สามารถปรับระดับได้ไปในตัวเนาะครับว่าหม่องใดสูงหม่องใดต่ำเนาะครับเราสามารถปรับได้ในตัวเลยเนาะครับเนี่ย หม่องใดสูงเขาก็ไหลลงมาหม่องต่ำเนาะครับเนี่ยเป็นการเตรียมพื้นที่เนาะครับเตรียมแปลงนะครับสำหรับปลูกหญ้าได้นะครับแปลงนี้ตามคร่าวๆกับเพิ่นก็ว่า บ่ได้ตามสเปคตามอย่างนะครับตาม กำลัง ทรัพย์นะครับตามกำลังทรัพย์ ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยกิโลก็แล้วแต่เพิ่นนะครับแล้วแต่เงินเพิ่นสิเอาเท่าใดนะครับ เพิ่นก็ว่าเรทไว้อยู่สองร้อยกว่ากิโลนะครับมันปลูกได้นะครับปลูกไว้แต่ว่า เกิด ตามที่เขาเจ้าบอกมันก็สิห่างห่างก็บ่เป็นหยังเนาะครับเอาก็ เพื่อการประหยัดเนาะครับเพราะว่ามันกิโลละห้าบาทเนาะ ก็ต้องเข้าใจนำเนาะครับว่ามันกิโลละห้าบาทเนาะครับ อันกิโลละสามบาทมันก็สามพันก็ได้ตันหนึ่งเนาะครับอันนี้ห้าบาท ห้าพันค่อยได้ตันหนึ่งเนาะครับเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับอ่าเราก็ต้องเข้าใจนะครับซึ่งเขาซื้อซื้อมาปลูกให้งัวเนาะครับบ่แม่นซื้อมาอ่า ซื้อมาให้งัวกินเลยเนาะครับต้องเข้าใจนะเนาะครับซื้อมาให้งัวกินเลยก็บ่สามารถที่ซื้อได้เนาะครับเพราะว่ามันกิโลละห้าบาทนะครับ ส่ำกันกับห้ำแถวบ้านนะครับห้ำแถวบ้านตะกี้ห้าบาทตอนนี้ขอขยับขึ้นเป็นหกบาท นะครับที่ใส่กันอยู่ตอนนี้นะ ก็ ก็พยายามไอ้นี่นะครับหมอนัดเรา ซื้อมากับกิโลละห้าบาทเพิ่นก็เลยขายห้าบาทนะครับ แต่ว่าคันผมปลูกได้เนี่ยบอกเลยครับบันเทิงครับสามบาทแน่นอนครับ ตัดให้พร้อมครับ ผมก็จะใช้เอ่อผมก็ใช้บริการหมอนัดนี่แหละครับในการปลูกอะ โอ้ในในพันธุ์หญ้านะครับผมก็สิซื้อเพิ่นมากิโลละห้าบาทนี่แหละ แต่ว่าครับผมปลูกได้แล้วผมก็อาจสิขายสามบาทตัดให้พร้อม อันนี้คือเว้าไว้เนาะครับเว้าไว้ที่ว่าเป็นอย่างคือว่าเว้าไว้ที่หลังจากที่มันเหลือจากให้งัวนะครับอ่าเฮาเฮาบ่ได้ว่าสิเอามาตั้งเฮ็ดขาย อ่าพันธุ์หญ้าเนาะครับเฮามาปลูกให้งัวเฮาเนาะครับบ่แม่นว่าสิมาขายพันธุ์หญ้าเนาะอ่า ขายพันธุ์หญ้าก็แนะนำให้ซื้อ ห้าบาทแล้วครับก็เฮาก็ซื้อมาปลูกเนาะซอยกันซอยกันเกษตรกร อัน ซอยกันเนาะครับ ปั้นได้ดีเนาะอันที่ผมว่าว่าว่าผมสิขายกิโลสามบาทนั่นคือเหลือกินจากงัวผมเนาะครับอ่าต้องบอกชี้ก่อนบ่แม่นว่าโอ้ เจ้าคือสิขายถือแค่สามบาทตัดให้บ่แม่นเนาะครับคันมันบ่เหลือจากงัวผมผมก็บ่ได้ขายเด้ครับเออ ชี้เนาะ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของอ่า ผู้ขายกับผู้ซื้อนะครับ ก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับอีกประมาณรอบสองรอบก็แล้วแล้วเราก็จะไปตัดหญ้ามาให้ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ต่อด้วยคลิปการ ตัดหญ้ามาปลูกนะครับ ต่อด้วยนะครับแปลงนี่นะครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งรอบๆนะครับว่าแปลงนี้พิกัดอยู่หม่องไหนนะครับ สำหรับผู้ ที่สิสนใจมาซื้อหญ้านะครับ ตอนนี้ทางเฮาก็มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับกิโลละห้าบาทตัดให้นะครับ พิกัดบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือปักหมุดมาเลยครับวัดศรีมณี ตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นบ้านหลักด่านนะครับถามหาคุณหมอสุวนัทหรือหมอนัทเลยนะครับเราเป็นเจ้าของแปลงหญ้านะครับ อันนี้เป็นอ่าโซลาร์เซลล์นะครับของ แปลงนี้นะครับสามแผงนะครับสามแผง ถือว่าน้ำไหลดีนะครับน้ำไหลดีนะครับสามแผงครับไปใส่เลยนะครับ บรรยากาศ ซึ่งที่ผมมีมาถ่ายเบิ้งที่ว่าขึ้นมานี่คือมันตรงขามครับ ตรงขามกับน้าผมเนาะอ่าตรงขามกับหม่องเลี้ยงวัวผมนี่เป็นถนนหมู่บ้านนะครับนี่ถนนหมู่บ้าน อู้นี่เห็นบ่เห็นลักเสาหัวบ่ครับนี่แหละครับแปลง หม่องเลี้ยงวัวผม นี่นะครับนี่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  ไปขามทางมากก็ไม่เห็นแล้วนะครับนี่ นี่ คือนะ
ปลูกหญ้าอหย่างไง
อันนี้คือหมองที่ถมไว้นะครับอู้งัว งัวผมนะครับปล่อยมาแล้วยามเช้ากินเปลือกมาล่างอยู่พุ่นเนาะครับกรอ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 บอยู่พุ่นอ่าลายลายไปแล้วนะครับงัวกินเปลือกมาล่างอยู่พุ่นนะ พื้นที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสระของเขานะครับติดกันนะครับติดกัน นี่เห็นว่าถนนหมู่บ้าน นี่แปลง เป็นเห็ด แปลงอ่าเพิ่นเห็ดอยู่นี่นะครับ โอ้เขาไปพุ่น แปลง หญ้าของเขาครับพุ่น นี่ของเขาก็บ่ได้ปลูกอันนี้ถมไว้บ่ได้ปลูกหยังนะครับเพราะว่าปล่อยงัวว่าสิเอาหญ้ามาลงกับบ่ได้หรอกครับเกิดบ่ทันดอก นะครับข้างในพุ่น โอ้บ้านเขาอยู่ข้างในพุ่นนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ตรงข้ามกันนะครับ เดี๋ยวเขาไปตัดหญ้ามาลงให้นะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับแปลงหญ้านะครับหญ้าในนะครับเนี่ยที่ หลังจากที่เขาไปทายอ่าหมองเตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะมานี่ก็เป็น แปลงหญ้า ที่กำลังตัดอยู่นะครับ อ่าเพิ่นเอาสามร้อยกิโลนะครับเจ้าของหน้าเพิ่น อันนี้บ้านเดียวกันนะครับ หมอนัดเราบริการเลยนะครับตัดให้นะครับตัดให้แล้วก็ขนไปให้พร้อมนะครับ ดีบ่ดีที่บ้านปลูกให้พร้อมมันเลยครับเนี่ย พิกัดบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับมีแบ่งปันนะครับติดต่อมาได้นะครับนี่ มีแบ่งปัน หญ้ากับมีปนแนวกับบ่เป็นหยังนะครับปลูกได้นะครับปลูกได้ห้าบาท คือเก่าครับเหมือนเดิม นี่นะครับพร้อมแบ่งณตอนนี้นะครับณตอนที่ลงคลิปไปมือนี้แหละพร้อมแบ่งพร้อมแบ่งครับพร้อมแบ่งมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้ นี่นะครับนี่เบิ้ง รายละเอียดลงพาลงไปเบิ้ง เดี๋ยวเขาจะพาไป เออนะครับเนี่ยมุมไกล เขาจะพาไปเบิ้งขบวนการ ปลูกอีกเทีนึงนะครับ พอดีเจ้าของ ที่เพิ่น เอาลอยสามร้อยกิโลนะครับ ที่มองหันมันบ่เกินไรนะครับ บ่เกินไรดอกตีไปกับสามงานกว่านะครับแต่ เบิ่งโดยสายตาก็ถือว่าพอดีนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับงบประมาณนะครับงบประมาณ เบิ่งครับน้ำเนาะครับ มันสิบ่งามได้จังไดเนาะเบิ่งนี่เปียง ฮะมีแต่สิขยายนั่นครับบัดนี้ เบิ่งครับปุระน้ำบ่อึด คลองอีสานเขียวเนาะครับน้ำ แปลงนี้ก็ ตัดรอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับ รอบแรกก็ตัดแบ่งขยายพันธุ์ไปเบิดแล้วนะครับนี่รอบสองนะครับ ทีมงานหมอเรานะครับอ่าเนี่ยตัดต่อยกันนะครับ นี่นะครับ หาเขาขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ เป็นตะกินนะครับเนี่ย ขันมันมีอย่างซี่เนี่ยโอ้ ก็ต้องได้อันนี้แล้วครับ นี่ เศร้าเดียวตัดแล้วเรียบร้อยแล้วให้งัวกินเนี่ย สามร้อยกิโลสิเอา คิดว่าจะเป็นยังไงคิดว่าเนี่ย มันก็สำบายมากตัวนะครับในการเลี้ยงงัวเนี่ย ผู้ใดบ่มีกับปลูกนะครับปลูก ให้ได้เจ้าของสำบาย นี่ครับ ลำใหญ่อวบให้ได้กินแซ่บยำควมควมนะครับ บ่ต้องคิดว่าสิไปเฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังหรอกครับให้มันกินสดนี่ละบ่ต้องคิดว่าสิไปเฮ็ดแห้งก็จังแพงโกลาดอก ปลูกให้มันกินสดเนี่ยมันเพียงพอเนี่ยนะครับ ตัดเจอเดี๋ยวเต็มเข่งนี่ก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวเขาสิไป ลงตอนปลูกนะครับแบบที่นี่ นะครับรถหญ้าก็มาฮอดแล้วนะครับนี่ เราน่าสิถอยหลังลงมั้ง คันแมน
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
น่าสิถอยหลังลง ถอยหลังลงเลย ถอยหลังลงถอยเลย
ถอยหลังลง
เรามาเล่งกันนะครับ
ก็ถอยหลังนะ
หรือว่าถอยลงคนถ่าปลูกอยู่ไหม คุณดี ให้ปากกักถอยลงหน่อยกันเลยตัว
เอาพี่โก้เพชร
นะครับอ่าพอแล้วนะครับทีมงานปลูกโอ้มือนี่หลายนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะครับโอ้ ทีมงานปลูก ฮะ
หกคน
โอ้หลายครับมือเนี่ย
ไปหาได้หยามาปลูกเพื่อเขาได้ไหมเนาะ
โอ้ ลงมาหอดแปลงแล้วนะครับ ทอแตกนะครับ ประมาณวานเขาไหมเตะ มันไปอย่างมันบ่เกิดดีเตะ เออคือกันนั่นแหละโยหัน สิได้วานนี่กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเป็นสิลงเบีย เดี๋ยวขึ้นไป โอ้ยหอดแปลงงานแล้วนะครับหอดแปลงงานเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ผู้ไทยทำที่ไปขายเขาแล้ว มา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 คนคนไทยคลิปที่ไปขายเขาแล้วเขาเอื้อนแล้ว
ปฏิบัติท่าน
มันจะบ่ทัน
วัดจะได้ขายบ่
บ่เดี๋ยวไว้แดงย่านฝนตกเด้ข่อยก็ย่านฝนตกเจ้าดึงลวดน้ำออกจากกลอนนี่นะครับ นี่นะครับ แพง โอ้จะได้ไปขายเขาต่อนะครับเก็บหน้าก็ต้องขายเขาเนาะตีแต่ว่ามีหน่อยละตอนนี้
นึงกับแพ้สีจนมืด
เอานะครับอ่าจะสาธิตในการปลูกซะก่อนเนาะกักจัดการ จัดการ กองเอากองลงนี่ก้อนก็ได้เอาลงจากรถให้เพิ่นก้อนก็ได้
สาธิตการว่านเฮ็ดแบบใดนี่
ว่านแล้วก็ยำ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 ว่านยำยำยำเลย ว่าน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 ห้อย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 ไปนี่ละ
เอาไปกองเป็นจุดเป็นจุดไป
เออเออเออ
เอาแบบนี้ไหมไกลใช่ไหม นี่ไหมเจ้าเจ้าเฮ็ดแบบ เฮ็ดแล้วเป็นน้ำเป็นน้ำไปครับเป็นคนลงโอ้ยแก่นคนเนาะ
เออมันหัวงานน่ะธรรมดาแหละ
มันลบ
เออ นะครับ พยายามย้ายให้มันเต็มพื้นที่หญ้าเท่านี้ล่ะ ขันว่าเต็มกะได้ทำไรก็เอาทำนั่นละเออ เหยียบลง
วัดวัดน้ำมันหยบลงมันติดติดกองมัน
เออ
แค่แค่ว่านอย่างที่
เหยียบเหยียบ
เฮ็ดหยังแม่นบ่
เหยียบเหยียบน้ำย
เหยียบเหยียบลงเหยียบลงให้มันจมนะ
แต่ว่ามันจำว่ามันน้ำเงี้ยงเอาจนเละโอ้มันมันบ่คือดินตมตัวเนาะ
บ่
มันเกลียนเลยตัว
มันมันต้องได้เนียงลงไปเด้มันต้องได้มักน้ำ นะครับ
เอาเอายายังสั่นดิ
แม่ ยายแล้วก็เหยียบยายแล้วก็เหยียบ ครับ อ่าสดๆนะครับเนี่ยโอ้ยเป็นงัวกินก็โอ้ยเสียบคักแล้ว
พวกเหยียบน้ำก้นก็เหยียบแล้วนี่
เออ เจ้ายายจังซั่นล่ะพวกเหยียบก็เหยียบหรือว่าสิยายสิเหยียบก็
ย่างเหยียบไปรถไอ้ไกลดินมันเกลียนว่ะ
ฮะ
ดินใต้มันมัน
เออเจ้าเมียเจ้าจังซั่นแล้วเจ้าก็เหยียบไปโลดเออละ นี่นะครับเนี่ยวิธีการก็คือยายแล้วก็เหยียบจังซี่นะครับ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เดี๋ยวเมื่อไหร่สดอีกตอน
เออนะครับเดี๋ยวตอนนี้ นี่ไปก่อนนะครับขออนุญาตไปขายเขาซะก่อนสวัสดีครับ